สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อย่าบอกว่ากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ เพราะเมื่อเช้าเราเพิ่งเจอกันไปนะครับ แล้วมันเกลือเว้ย มันได้แค่4ชิ้นนอนไม่หลับ จริงๆอะกะเปิดหลังเที่ยงคืนเว้ย แต่มีข่าวมาว่า 5:50 มันจะปิดเซิร์ฟยาวจนถึง 7 โมงเช้า <laughs> ตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ย ตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่ง เราก็เลยเวลานี้เป็นเวลาอันดีที่เราจะมาล่านัตสึมังกรไฟสายฟ้า <laughs> หัวเราะไม่ออก ไตพังอยู่ โอเค อยู่ไหนนัตสึนัตสึนัตสึ เจ๊เจ๊อ๋อยลากขุมทรัพย์สิคือคลังรางวัลเนี่ยเราไม่ใช่ดิรางวัลประจำวันเราก็จะอดใช่ป่ะเพราะเราเบิ้ลไปแล้วใช่ป่ะของพวกนี้เราก็จะอดหมดเลยใช่ป่ะ <laughs> ไม่สน <laughs> ฟรี1ครั้งไปก่อนประเดิมโอ้โหลางดีลางดีพอแล้ว100ครั้งไม่เอาเอา10ครั้งป่ะไม่ต้องแจ้งนัตสึมาโอ้โห3ชิ้นเพื่อนๆ3ชิ้นโอ้โหอย่ากดร้อยนะเพื่อนๆอย่ากดร้อยมา กดแค่10 4ชิ้นเพื่อนๆ4ชิ้นเห็นหรือยัง 20 กดมา7มา5เมื่อกี้4โอ้7 8ชิ้นแล้วโอ้ช่างมันป่ะโผล่มาเลยตัวเป็นๆโอ้ชิ้นหนึ่งเฮ้ยกดทีละ10ดีกว่าเพื่อนๆเน้นย้ำนัตสึตัวเป็นๆโอ้มันไม่ให้แล้วเว้ย <laughs> กี่ชิ้นแล้ววะเนี่ย5 5 6 7 8 9ชิ้น9ชิ้น9ชิ้นออกก่อนเปลี่ยนแผนที่เอาเคสถือเคส อ้าว เปลี่ยนอยู่ในกิล ไปแมกโนเลียดีกว่า ในกิลเฮ้ยในกิลแม่งดีเว้ยหรือว่ากลับไปกิลอีกทีวะ <laughs> ลากขุมทรัพย์ต่อลากขุมทรัพย์ต่อ9ชิ้นเนาะ8 9ชิ้น13เฮ้ยแม่งก็ใกล้ได้แล้วเดี๋ยววะ เดี๋ยวสวดมนต์ก่อน พ่นคาถาเรียบร้อยจัดไป โอ้โห1 2 3เฮ้ยทีละ10เพื่อนๆทีละ10อีกทีหนึ่งแล้วเราก็ย้ายนะ ถ้าไม่ได้เราย้ายแผนที่ ปะ โอ้แม่งเป็นตามปากเลย <laughs> เอ้ยเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย10 11 12หุยมากกว่าคราวที่แล้วอีกอะ คราวที่แล้วได้9ได้4 9 4 13 13บวก2ขออีก5ชิ้น ขออีก5ชิ้น ไปที่ไหนดีแล้วเนี่ย กลับห้องเรียนดีกว่า เราไปห้องเรียน ชอบเรียนหนังสือ จัดไป มา อีกแค่5ชิ้นเพื่อนๆ อีกแค่5ชิ้น 1 2อีก3ชิ้นครับเพื่อนๆ <laughs> กูย้ายแผนที่ต่อดีกว่ารู้สึกว่าย้ายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ย้ายทีกดทีอ่ะถ้าจะมาเยอะเว้ย ไปไหนดีไปไหนดีหอคอยสวรรค์ ในนี้อาจจะมีนัตสึซ่อนไว้ <laughs> มโนหัดอึ๊บมา โอ้โห ชิ้นเดียวเหลือเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ของเก่า9บวก4 13 13 13ขาด2ชิ้น13 23 23เป็น28 2ชิ้นนะครับเพื่อนๆ กดแม่งจนหมดแหละปะ โอ้โห ทะลุเรียบร้อยครับเพื่อนๆทะลุแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวอันนี้มากดเล่นๆขำๆแก้เครียด <laughs> สวยๆสวยๆ silver มาทำอะไร ทองมีไอ้เงินมีเยอะแล้วอยากได้ทองอาวุธช่วงล่างช่วงบนเอาหมด โอ้โห ตายได้แล้วครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราออกไปดูกัน เฮ้ยดีกว่าเดิมเยอะมากอะ หรือเรากดทีละ10วะ รับ ลากขุมทรัพย์รับก่อน อะไรวะเนี่ยลาลบก่อน อ๋อเราต้องมีอันนี้ก่อนดีวะเราต้องไปเอาของเข้ามาก่อน คลังรางวัลเลือกทั้งหมด ไหลเข้ามาไหลเข้ามา <laughs> อะไรวะ อ๋อเราต้องไปรับตรงนี้ก่อน <laughs> เราต้องไปรับที่จดหมาย มาครับ จดหมายรับทั้งหมด โอ้โหไหลมาเทมาโอ้โหก่อนปิดเซิร์ฟนะครับก่อนปิดเซิร์ฟ คืนนี้นอนหลับสบายแล้วจะปิดเซิร์ฟถึง 10 โมงก็ได้หยวน <laughs> อะไรเยอะ เปิดหมดเลย เปิดหมดเลยเสียเวลารับหมดยังรับหมดยังอ่ะลบทิ้ง เดี๋ยวนะครับขอจัดระเบียบก่อน นัตสึอยู่นี่ป่ะ นัตสึอยู่ไหนนัตสึอยู่ไหน นี่ไง13ชิ้นเอาออกมาซะ แซฟเข้าให้ ไปไหนไปไหนครับไปไหนครับ34ชิ้น น้ำตาจะไหล แต่ว่ามันต้องอัพเลเวลนี่หว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูก่อนนะครับ มาแล้ว นัตสึมังกรไฟสายฟ้า รับเข้าทีมเลยแทนใครดีวะเนี่ย โอ้โห มันต้องมาดิมันต้องมาดิ แทนใครดี แทนใครดี จอมเวท แทนใครดีแทนใครดี ไอ้นี่ดีกว่า ยูคิโนะออกดีกว่า เอานี่ดีกว่าเพราะว่านัตสึเนี่ยมันไปดูคลิปของช่องอื่นอ่ะเขามีผนึกด้วยเว้ย มันมีผนึกด้วยเว้ยนี่ ใช่หรือเปล่าเปลวไฟออกจากป่าส อันไหนผนึกวะเนี่ย ลมพายุ เกิดเวทคอมโบ อะไรวะอยู่ตรงไหนวะนี่ไง skill ทั้งหมดของนัตสึมังกรสายฟ้าจะมีโอกาส 10% ที่จะ stun เป้าหมายหลักของ skill เว้ยเฮ้ย โอเคเฮ้ย500 500แม่ง ได้แค่4ชิ้นเดียวได้แค่400อ่ะ400เปิดอีกทีแล้วกัน เปิดอีกทีเฮ้ยหอคอยนี่แหละวะ คือเปิดไม่อะไรนะขอชิ้นหนึ่งอัพมันเป็นเลเวล2 <laughs> จัดไป มา ขอแค่ชิ้นเดียว หาเอ้ย แม่งไม่ให้ <laughs> ย้าย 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 ไปไหนดี ไปไหนดี ป่าแช่แข็งดีกว่า เกิดมาเพื่อความหนาวเหน็บ ป่ะ โอ้โห จบแล้วครับ จบแล้วครับ ได้ขึ้นเลเวล2แล้วครับ โอเค เฮ้ย รู้สึกไม่เกลือนะเว้ย รอบนี้แม่งไม่เกลือนะเว้ย ไม่เกลือเลย พูดจริง หรือว่าเกลือวะ <laughs> รับทั้งหมดกัน เออเฮ้ย เออเฮ้ย โอเค รับหมดยัง โอเค ต่อไปเราจะเอาไปไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ อัปเกรดกัน เดี๋ยวเราต้องไปที่ คู่หูจอมเวทก่อนนะครับ ขายไหมอ่ะ ไม่ขายหรอก แดกไม่ให้หมด <laughs> อุ้ย อีก3ชิ้น อีก3ชิ้นขึ้นเลเวล3นะเว้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย มันยังไม่หมดหรอกนะ เดี๋ยวค่อยล่าใหม่ <laughs> โอเคไป เราไปดูกันดีกว่า เอาสักตัว เนี่ย ริมน้ำนี่แหละ มา auto ไปเลยเนาะ auto ไปเลย เดี๋ยว skill นี้เดี๋ยว auto ไป โอ้ มาถึงเล่นท่านี้เลยเหรอ นัตสึแม่งโคตรเต่าเลยว่ะ มีติดเปล่า มีติดมืน ไม่มีติดมืนว่ะ เจเราแม่งก็ไม่ติดหาเอ้ย <laughs> มีติดเปล่ามีติดมึนเปล่า ไม่มีว่าไม่ได้อ่ะ 10% ใช่ป่ะ คือมันก็ยากอยู่อะเนาะ นี่ติดแล้วครับเจลาติดแล้วครับเห็นไหม ติดผนึกไปแล้ว1ตัว นัตสึโชว์หน่อยนัตสึโชว์หน่อย ป้าบไม่มีเลยมีติดเพลิงติดเพลิง โอ้โห ใช้ได้นะใช้ได้นะโอ้โห เอฟเฟกต์มันอลังการไปป่ะวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอฟเฟกต์มันอลังการมาก โอ้โห จบครับวันนี้นอนหลับฝันดี <laughs> เอ้ยโอเคมีความสุขมีความสุข ก็จบแล้วครับล่านัตสึ มังกรไฟสายฟ้า สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.